พอเราใส่แล้วเนี่ยเราก็จะได้ไม้ดูดซ่วมนะครับผมเป็นไม่ใช่ไม้ดูดซ่วมดิมันเป็น pumpkin pie bread นะครับผมหรือพายฟักทองนะครับผมเป็นพายฟักทองเนาะ รอที่มากๆน่ากินสุดๆไปเลยนะครับผมจะดาบก็ไม่เป็นดาบนะมันเป็นดาบจุ่มอ่า pumpkin pie นะทุกคนนะหนึ่งสองสามสี่อุ้ยนี่มันเดินชมจันทร์ชัดๆเลยโอ้โหเราเป็นซันจิได้เลยนะเนี่ยรุ่นเนี้ยนะครับผมนี่เลยฟาดไปเลยอุ้ยแล้วมาขยันส่งบอลให้กูจังโดดสิจังหวะปุ๊บปุ๊บนี่ไงนี่ไงพี่โดนหลาย step นะนี่ไง อุ้ย อุ้ยส่งบอลให้กูทำไม โดดสิจังหวะ ปุ๊บ อุ้ยไม่ได้เล่นตั้งนานฝีมือกูก็ยังไม่ตกนะตั้งแต่รอบแบบโอ้โหตั้งแต่รอบเป็นโกโจนี่คือแบบว่ามันคนเขาสนใจกันมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากเลยโหพี่อยู่ตรงกลางแล้วตอนนี้พี่พี่อันตรายมากพี่กลัวมากนะครับพี่อยู่ขอบดีกว่า